อ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ API ตัวนี้เขาส่งมาซ่อมอาการของมันก็มีอยู่ว่านะครับ ก็คือเสียบ connect กับรถไม่ติดนะครับ แล้วก็หน้าจอมันขาว หน้าจอบางทีก็กระพริบดับไปนะครับ ตอนที่มาถึงผมเนี่ยบางทีก็กระพริบดับไปนะครับ อันนี้ก็ส่งมาซ่อม ผมก็จะทำการเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ยกฝาหลังออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยน IC มันจะมี IC ไอจุดที่ช็อตอยู่หลายจุดนะครับ ก็ผมได้ทำการแก้ไขให้นะครับไอใบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเจ้าของก็อยากเห็นนะครับว่ารีวิวการทำงาน โอเค อันนี้ก็ผมจะเสียบปลั๊ก K-line ไว้เนาะ เดี๋ยวเปิดกุญแจครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเลือกการทำงานให้ดูนะว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่า เลือกไปที่ Honda นะครับ คันนี้เป็น D Super Cub นะครับ ผมจะเลือกมาที่เวฟ110 125 step 4 step 5มือดำเนาะเลือกแสดงพารามิเตอร์ข้อมูลนี่ครับ ปกตินะครับ ใช้ได้ปกติแล้ว ไอ้หน้าจอเนี่ย ไอ้เรื่องฟิล์มหน้าจอเนี่ยผมยังไม่ลอกก่อนเนาะเพิ่งเปลี่ยนหน้าจอมา ผมจะลอกฟิล์มหน้าจอออกให้ก็ตอนที่ผมยกฝาหน้าใส่แล้วกันเนาะปิดฝาหน้า เดี๋ยวผมจะออกก่อนเนาะแล้วก็มาเลือกดูข้อผิดพลาดไม่มีนะครับ โอเค นอมิเตอร์ โอเค ใช้ได้ปกตินะครับสำหรับอันนี้นะ ถ้าใครมีด็อกเตอร์ API เนี่ยที่หน้าจอเสียเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดคือพูดง่ายๆมันไม่ลิงก์กับกล่องนะครับ ก็ส่งมาได้นะฮะผมก็รับอยู่ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวทักแชทมาแล้วกัน เพราะว่าราคาที่ผมเปิดไปตอนแรกกับราคาตอนที่ซ่อมแล้วเนี่ย ถ้าพบว่าอาการเสียมันเสียหลายจุด อาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตามราคาของนะครับโอเคนะ ตามนั้นครับ อันนี้ก็จบการรีวิวไปเนาะอันนี้ก็ตามนี้เลย เขาเขียนชื่อ Facebook มาด้วยนะครับ ข้างหลัง โอเคนะฮะไปแล้วครับ